สวัสดีค่ะ วันนี้มีข่าวของคนบันเทิงมานำเสนอ ไปฟังกันเลย อิงฟ้าขอพูดบ้าง ดราม่าแซวอุ้มทวีพรเปลี่ยนชื่อไหนก็ไม่มีงาน นางงามรุ่นพี่อิงฟ้าวราหะขอพูดบ้าง จากกรณีที่อุ้มทวีพรมิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2023 เปลี่ยนชื่อและนามสกุลใหม่เป็นเชลินพิบูลชัยศิโรธร แต่กลับโดนบอสณวัฒน์ อิสรไกรศีลเจ้าของเวทีมิสแกรนด์ไล่ให้กลับไปใช้ชื่อเดิม ซึ่งเรื่องนี้เกิดเป็นดราม่าบานปลาย ด้านนางงามรุ่นพี่อิงฟ้าวราหะ ก็โดนจวกไปด้วยหลังมีคลิปช่วงหนึ่งที่เธอพูดบนเวทีว่า เปลี่ยนชื่อก็ไม่มีงานอยู่ดีลองเปลี่ยนเป็นอิงฟ้าจะได้นอนบ้าง ซึ่งทำให้หลายคนที่ฟังจากคลิปสั้นๆ ก็วิพากษ์วิจารณ์ไปต่างๆ นานา ล่าสุดอิงฟ้าได้ออกมาเคลื่อนไหวแล้วว่า ก็แล้วแต่คนจะคิดพี่เต็มที่สุดแล้ว หลายคนหลายมุมมอง แค่คนรอบตัวรู้คนในเหตุการณ์รู้ก็พอ การถูกติดสินจากคลิปสั้นๆ ช่วงเวลานั้นก็ห้ามความคิดคนไม่ได้ แต่ชินแล้วไม่เป็นไรขอบคุณแม่แหม่มและเฟกที่พยายามช่วยกันอธิบายนะคะ สุดท้ายรักน้องก็ช่วยกันสนับสนุนน้องต่อไปเดี๋ยวมันก็ผ่านไป น้องรู้อยู่แล้วว่าเป็นกำลังใจให้และหวังดีเสมอ ใครติดตามข่าวนี้อยู่มีความเห็นว่าไงบ้างคะ คอมเมนต์มาพูดคุยกันนะคะ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ